ไฮค่ะพี่ๆ หนูชื่อหมวยนะคะ มาฝึกงานวันแรก พี่ๆ มีอะไรให้หนูทำบ้างคะ I'm ready แล้วค่ะ
ถ้าพร้อมทำงานจริงๆ ทำไมไม่มาตั้งแต่เดือนที่แล้วล่ะคะหนู
แต่บริษัทเราปิดรับสมัครพนักงานไปเป็นเดือนแล้วนะ
ก็จริง
คุณลุงไม่ได้แจ้งเหรอคะ ก็เดือนที่แล้วเป็น holiday ของครอบครัวค่ะ นี่เพิ่งบินกลับมาจากอังกฤษเมื่อวานเลยนะคะ
ลุงที่น้องเขาพูดถึง หมายถึงใครอะ
ก็ถ้าบินไปพักร้อนที่อังกฤษ ก็ต้องเป็น
อ้าวหมวย มาทำงานไหวด้วยเหรอ
ไหวสิคะพี่ไอซ์หนูอะ strong จะตาย
นี่ลูกพี่ลูกน้องผมเองครับ ยังไงก็ฝากสอนงานน้องผมด้วยนะ
งั้นก็แสดงว่า
แล้ววันนี้ลุงจะเข้าออฟฟิศไหมคะพี่ไอซ์
เข้าสิ วันนี้พ่อมีประชุมบอร์ดผู้บริหาร งั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ ฝากด้วยนะครับทุกคน
น้องเป็นหลานท่านประธานเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณไอซ์ด้วย
เราโตมาด้วยกันเลยค่ะ
โห เป็นถึงหลานท่านประธาน คงไม่ต้องสอนแล้วละมั้ง
โอ้ยไม่จริงเลยค่ะ พี่ไอซ์กับคุณลุงยังไม่เคยสอนงานหมวยเลย
เออขอโทษนะ จะคุยกันอีกนานไหมอ่ะ นี่มันเวลางานนะ
Sorry นะคะ หมวยชวนพี่ๆเขาคุยเพลินไปหน่อย
รู้ตัวก็ดีแล้วแหละ เริ่มงานช้ากว่าคนอื่นอ่ะ ก็เรียนรู้ให้มันเร็วๆด้วยล่ะ
ฟ้า ทำไมแกต้องไปดุน้องขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ฉันไม่ชอบเด็กเส้น
แป้ง แกเอางานไปให้น้องสิ
แกนั่นแหละเอาไปให้ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงอ่ะ นั่นมันหลานท่านประธานนะ
เป็นหลานท่านประธานแล้วยังไง
ก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ
นี่คืองานที่ต้องทำวันนี้
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมวยจัดการให้นะคะ
ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้นะ
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วต้องทำ Presentation ด้วยนะ
ค่ะ ภายในวันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วสั่งอาหารกลางวันมาให้พวกพี่ๆด้วยนะ
ทางออฟฟิศเลยใช่ไหมคะ
เอาแค่แผนกเราก็พอ แต่ถ้าทำไม่ได้
ได้ค่ะ หมวยไม่รู้ว่าทุกคนชอบทานอะไรบ้าง หรือว่าแพ้อะไร ก็เลยให้เชฟประจำที่บ้านมาทำให้ถึงที่เลยค่ะ ถ้าพวกพี่ๆอยากทานอะไรออเดอร์กับเชฟได้เลยนะคะ พี่พลอยมาทำอะไรตรงนี้คะ
รถเสียอะสตาร์ทไม่ติดเลย
งั้นเดี๋ยวไปกับหมวยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปประชุมไม่ทันนะ
เออ แต่ว่า
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวหมวยให้คนมาจัดการให้ พี่พลอยรีบขึ้นรถเถอะ
ถ้าพี่ไม่ได้หมวยช่วยอ่ะ พี่คงเข้าประชุมไม่ทันแน่เลย
จอห์นวอลลี่ค่ะพี่พลอย ส่วนเรื่องรถไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถึงอู่เรียบร้อยแล้ว
พี่ไม่รู้จะตอบแทนหมวยยังไงเลยอ่ะ ขอบใจมากนะ
You're welcome ค่ะ
ฉันบอกแล้วให้แกเปลี่ยนรถ รถแกมันแก่แล้ว
แก่ตรงไหน ตบปากเท่าอายุตัวเองเลยนะ
แต่พี่พลอยเก่งมากเลยนะคะ ขับมอไซค์มาทำงานด้วย ตั้งแต่เกิดมาหมวยยังไม่เคยนั่งมอไซค์เลย
เออ หมวย เดี๋ยวเรามีไปคุยงานกับลูกค้านะ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวไปรถหมวยนะคะ
ถ้าเอารถยนต์ไปก็ไม่ทันพอดี รถติดจะตาย
สนุกมากเลยค่ะพี่ฟ้า เหมือนเล่น roller coaster ที่ดิสนีย์เลยค่ะ ถ้ารอบหน้ามาคุยงานกับลูกค้า แล้วนั่งมอไซค์มาอีกนะคะ เออ พี่ฟ้าคะ งาน present ที่พี่ฟ้าให้หมวยทำหมวยส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นหมวยขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงล่ะ แผนแกล้งเด็กเส้นของแกทำอะไรหมวยไม่ได้สักอย่าง
ทำงานเร็วแล้วก็ออกมาดีทุกชิ้น แกยังจะใจร้ายกับน้องอีกเหรอ
มันก็จริงอย่างที่พวกแกว่า สั่งให้ทำอะไรก็ไม่มีบ่น แถมยังยิ้มให้ตลอดเหมือนคนบ้า
ฉันกับแป้งอะไปสืบมาแล้วนะ ว่าหมวยสมัครฝึกงานที่เนี่ยถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่าง
แต่ก็เริ่มมาทำที่บริษัทของลุง เลยถูกคนอื่นมองว่าเป็นเด็กเส้น
รู้สึกแย่เลยอะที่ไปอคติกับน้องแบบนั้น แกว่าฉันเลี้ยงข้าวน้องเป็นการขอโทษดีไหม
งั้นเลี้ยงพวกฉันด้วยได้ปะ
หมวย กินได้ไหมอ่ะ พี่อยากให้หมวยได้กินร้านเด็ดประจำซอย แต่ลืมคิดไปว่าหมวยคงไม่เคยกิน
หมวยไม่เคยกินเลยค่ะ แต่จะลองดูนะคะ เนื้อแร่นี่ส่วนไหนเหรอคะ
ส่วนไหนพวกเราก็ไม่รู้หรอกจ้าแต่เขาเรียกรวมๆว่าซอยจุ
ลองกินดูสิ
เดี๋ยว ต้องจิ้มแจ่วขมด้วยนะ
หืม
หมวยลองกินอย่างอื่นด้วยสิ
เรามากินร้านนี้กันบ่อยๆนะคะ I love it
คุณหมวยครับท่านประธานเรียกพบครับ
รับทราบค่ะ คุณ CEO
เป็นไงหลานรัก ฝึกงานใกล้เสร็จแล้วนี่
ใช่ค่ะคุณลุง
มาทำงานบริษัทลุงต่อเลยไหม ลุงอยากได้คนเก่งๆอย่างหนูมาช่วย
หมวยขอกลับไปช่วยงานบริษัทคุณพ่อต่อดีกว่าค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่ให้หมวยได้มีโอกาสมาฝึกงานที่นี่ หมวยได้ประสบการณ์จากที่นี่เยอะเลยค่ะ พี่ๆทุกคน nice มาก
ลุงเคารพการตัดสินใจของหลานนะ แต่ถ้าหลานอยากทำงานที่นี่ ที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอ
ขอบคุณค่ะ
หมวยจะไม่ทำงานที่นี่ต่อจริงๆหรอ
เด็กฝึกงานเก่งๆแบบเนี้ยพี่จะไปหาที่ไหนได้อีกอ่ะ
ถึงเราจะไม่ได้ทำงานที่เดียวกัน แต่เราก็ยังนัดเจอกันได้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หมวยต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยสอนงานหมวย
เสียดายอ่ะยังไม่ได้พาหมวยไปกินร้านเด็ดอีกตั้งหลายร้าน
ก็พาไปกินวันนี้เลยสิ ถือซะว่าเลี้ยงส่งด้วย
ไปสิ ฉันก็หิวแล้วเหมือนกันอ่ะ